วันนี้เป็น Random นะคะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ ยังไม่ได้มีหัวข้อนะคะวันนี้ ไม่มีหัวข้อ เริ่มกันเลยนะคะ ไพ่กำลังบอกอะไรคุณ โอ้ Devil ขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่ The Death ขึ้นมา หลายคนกำลังแบบ รู้สึกว่าเหนื่อย ทำงานหนักนะคะ หรือบางคนตรงๆเลย คุณกำลังจบกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วไงต่อเอ่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้จินตนาการ ใช้พลังใจนะคะ ต้องการแบบฟื้นฟู energy พลังจิตพลังใจของตัวเองนะคะ พยายามนำตัวเองไปสู่พลังงานที่มันแบบ ไปสู่สถานที่ที่ธรรมชาติใกล้น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความคิดสร้างสรรค์หรือจินตนาการมันจะมันจะเกิดมันจะบรรเจิดขึ้นอย่างเงี้ย อืม ไฟครับหลายคนน่าจะมีความแบบเสียอกเสียใจนะคะ อยู่ในอารมณ์ของ deep down อยู่นะคะ รู้สึกว่าผิดหวังกับใครบางคนนะคะ ท้อแท้อะมันท้อแท้ตอนนี้ อืม หลายคนก็น่าจะมีการแบบแก้ไขปัญหากับบางอย่างมาก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ การวางแผนต่างๆนานา หรือว่าในเรื่องของความเป็นอยู่อย่างเงี้ย อืม การสร้างทรัพย์สินนะคะ แต่คุณก็ ในเรื่องของการเงินน่าจะไม่ได้มีอะไรนะ แต่เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบสิ เออ The High Priestess ขึ้นมา หลายคนน่าจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะจบหรือเริ่มต้นนั้น มันจะมีคำว่าผลลัพธ์หรือว่าผลประโยชน์การเงินเข้าไปเกี่ยวข้อง มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้คืออะไร ถ้าเป็นพลังงานของคุณนะคะ คนที่มาเจอกองนี้เนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนี้เร็วๆนี้คืออะไร คุณจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะ แล้วก็ The World สิ่งที่คุณกำลังจะจบมันจะจบได้ด้วยดีสำเร็จไม่ว่าจะเป็นโครงการโปรเจกต์เป้าหมายการศึกษา หรือแม้แต่การต่างประเทศผลลัพธ์ที่รอคอย มีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ อ่าหลายคนหลายท่านแบบเจ็บจังๆเลยนะ ที่บอกว่าผิดหวังกับบางสิ่งบางอย่างมาอาจจะถูกแทงข้างหลัง ถูกทำอะไรลับหลังนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะก้าวข้ามผ่านนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เออ เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันทำให้มันพุชชิ่งเราให้ได้ก้าวไปข้างหน้า มันเป็นเหมือนแรงนะคะ อืม แรงแห่งแบบ แรงบันดาลใจอะ Seven of Pentacles อ่ะ น่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินที่จะได้รับความช่วยเหลือ แต่คุณก็จะมีการแบบเหมือนวางแผนการใช้เงินการจัดการบางอย่างคำนวณนะคะ หลายคนหลายท่านก็เป็นหนี้ใช่ไหม มีปัญหาเรื่องเงินหนี้สินหรือคุณวางแผนตั้งเป้าหมายว่าจะสิ่งที่คุณอยากได้อะมันมีตารางมันมี deadline ของมันนะคะ คุณกำลังแบบ manage จัดการในเรื่องของการเงินการลงทุนอยู่ โอเค อ่ะ The Star เข้ามาช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วย นะคะ ป่วยกายป่วยใจ เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะได้รับการจากนี้ไปอ่ะ คุณจะทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะได้รับการเยียวยา มีแสงสว่างมา พลังแห่งปาฏิหาริย์ พลังแห่งศรัทธามานะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เสมอ นะ ความช่วยเหลือนี้อาจจะมาจากจักรวาลหรือผู้คนก็ได้นะคะ อืม The World ก็เข้ามาอีกต่างหากนะคะ อะไรที่มันจะจบ มันจะจบไปได้ด้วยดีแล้ว ถึงโอกาสที่คุณนะคะ จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ด้วยความหวังแล้วก็พลังของชีวิต เนาะ The Star นี้มาบอกว่า อะไรก็ตามที่คุณคิด มันเป็นไปได้เสมอ นะคะ จากนี้ไป เอาละ ขอให้คุณโชคดีที่พบที่เจอคลิปนี้นะคะ เป็นพลังใจให้นะคะ จะได้รับการ support นะคะ ทุกอย่างสิ้นสุดได้ด้วยดี แล้วก็มีโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้นานเลยค่ะ จบเราเริ่มต้นได้ทันที แต่สิ่งที่คุณกำลังเยียวยาที่มันลึกๆ มันจะทำได้สำเร็จนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่รอคอย หรือว่าจัดการอยู่นะคะ มันก็จะออกมาได้ด้วยดี เอาละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ